สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูมันสำปะหลังเชื่อมครับเป็นเมนูขนมไทยที่หาทานยากมากๆเลยนะครับพอดีเดินไปเจอมันสำปะหลังขายในตลาดก็เลยนำมาจัดเมนูนี้เลยนะครับสูตรนี้ตัวมันมีความเหนียวนุ่มหนึบรสชาติหวานมันราดด้วยน้ำกะทิเค็มๆมันๆเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆครับแถมวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะครับรับรองว่าอร่อยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเรามาเตรียมมันห้านาทีกันก่อนนะครับตัวมันห้านาทีก็เป็นมันสำปะหลังชนิดหนึ่งที่นำมาทำเป็นอาหารนะครับจะแตกต่างจากมันสำปะหลังที่นำไปทำแป้งในโรงงานนะครับส่วนใหญ่มันห้านาทีก็จะนำมาใช้ทำขนมอย่างเช่นมันเชื่อมมันทิพย์มันเผาหรือว่าใช้นำมาประกอบอาหารอย่างอื่นก็ได้ครับ อย่างแรกเราก็นำมาหั่นให้เป็นท่อนพอดีคำก่อนนะครับจากนั้นเราก็ปอกเปลือกโดยการตัดออกไปด้านหนึ่งนะครับจากนั้นเราก็ค่อยๆแงะม้วนออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ผ่าครึ่งแล้วก็เอาเสี้ยนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยออกครับ ถ้าเป็นมันที่เป็นชิ้นเล็กๆยาวๆเนี่ยเราก็สามารถใช้มีดเลาะเอาเสี้ยนตรงกลางออกได้เลยนะครับถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆเราจะต้องนำมาผ่าเป็นสี่ส่วนก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้มีดเนี่ยตัดเสี้ยนตรงกลางออกครับเวลาเราทานเนี่ยตัวมันก็จะไม่มีเสี้ยนติดมาเลยนะครับ นี่นะครับตัดเสี้ยนตรงกลางออกแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปแช่ในน้ำเปล่านะครับจากนั้นเราก็นำมาล้างน้ำเปล่าสัก สามถึงสี่ น้ำจนน้ำใสเลยนะครับล้างเอายางแล้วก็นำแป้งที่ติดมาออกให้หมดจนน้ำใสแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นมันห้านาทีหนึ่งกิโลกรัมเราหั่นเป็นท่อนเรียบร้อยนะครับจากนั้น daddy ใส่น้ำแค่พอท่วมสำหรับต้มให้สุกครับ ต่อไปในส่วนของน้ำเชื่อมนะครับก็จะมีมะนาวหนึ่งซีกเพื่อไม่ให้น้ำเชื่อมตกทรายเกลือครึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายหนึ่งกิโลกรัมแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งกิโลกรัมครับ ต่อไปในส่วนของน้ำกะทินะครับก็จะมีกะทิสองร้อยห้าสิบกรัมเกลือครึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำมันห้านาทีไปต้มให้สุกก่อนนะครับเราใส่น้ำแค่พอท่วมมันนะครับใช้ไฟกลางๆต้มไปเรื่อยๆจนมันสุกแล้วเนื้อก็จะใสขึ้นครับ พอเราต้มไปสักพักหนึ่งมีฟองลอยขึ้นมาเราก็ช้อนฟองออกด้วยนะครับแล้วก็คนกลับไปกลับมาให้มันเนี่ยมันโดนความร้อนทั่วๆกันครับ พอผ่านไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเพื่อนๆลองใช้ส้อมจิ้มดูนะครับถ้าจิ้มแล้วทะลุได้ง่ายๆก็แสดงว่าเนื้อสุกเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำเชื่อมกันนะครับ เรานำน้ำเปล่าหนึ่งลิตรใส่ลงในหม้อตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือครับ จากนั้น Daddy จะใส่ใบเตยลงไปด้วยนะครับ ตัวน้ำเชื่อมจะได้มีความหอมครับ เสร็จแล้วเราก็คนต่อไปเรื่อยๆจนทุกอย่างละลายเข้ากันจนน้ำเชื่อมใสแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไป Daddy จะเติมมะนาวลงไปประมาณหนึ่งซีกนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเชื่อมของเราเนี่ยตกทรายครับ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันครับ จากนั้นเราก็นำเนื้อมันที่เราต้มจนสุกแล้วมาใส่ลงไปครับ เราจะใส่เฉพาะเนื้อมันอย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วเราก็เชื่อมด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆจนเนื้อมันเนี่ยมันดูดน้ำเชื่อมเข้าไปจนเนื้อใสเลยครับ พอน้ำเชื่อมเริ่มเดือดอีกรอบนึงมีฟองลอยขึ้นมาเราก็ช้อนฟองออกให้หมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็นำใบเตยออกนะครับ ตัวน้ำเชื่อมจะได้ไม่ขมครับ ขั้นตอนนี้น้ำเชื่อมก็จะมีกลิ่นหอมของใบเตยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยๆเชื่อมต่อไปเรื่อยๆใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับ ตัวน้ำเชื่อมมันก็จะดูดเข้าไปในเนื้อมันจนมันเนื้อใสแบบนี้เลยครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งถ้าใครไม่อยากใช้เวลาเชื่อมนานนะครับ พอมันมันเริ่มใสแล้วเราก็ปิดไฟปิดฝาปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เวลาเราจะทานเราก็แค่นำมาอุ่นอีกรอบ เราก็จะได้มันเนื้อเหนียวนุ่มหนึบแล้วก็ไม่เละด้วยครับ แถมที่สำคัญก็จะไม่เปลืองแก๊สด้วยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำกะทิสำหรับราดหน้ากันนะครับ เรานำกะทิใส่ลงในหม้อตามด้วยเกลือน้ำตาลทรายแล้วก็แป้งข้าวเจ้าครับ เสร็จแล้วเราก็คนด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆ พอแป้งสุกเราก็จะได้น้ำกะทิข้นหนืดแบบนี้เลยครับ เท่านี้เราก็พร้อมจัดจานเสิร์ฟได้เลยครับ เราก็ใส่มันเชื่อมลงไปในจานนะครับ จากนั้นเราก็ราดด้วยน้ำกะทิข้นๆให้ทั่วหน้าขนมเลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูมันสำปะหลังเชื่อมครับ สูตรนี้เนื้อมันใสเป็นสีเหลืองทองสวยน่าทานมากๆเลยนะครับ เนื้อมันก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบไม่เละ แล้วก็มีความหวานกำลังดีเลยครับ ราดด้วยน้ำกะทิข้นๆ รสชาติมันๆเค็มๆ ตัดกับความหวานของมันได้เป็นอย่างดีเลยครับ เข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่หาทานได้ยากแล้วนะครับ ถ้าใครเจอมันห้านาทีขายในตลาดเนี่ย เพื่อนๆลองมาทำตามเมนูนี้ดูนะครับ รับรองว่าเหนียวนุ่มหนึบอร่อยมากๆครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ